ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้หรือว่าไลฟ์นี้นะครับ พี่จะมาเฉลยข้อสอบ pat หนึ่ง ปี หกสิบ ครับ วันนี้ถึงคิวข้อที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า แล้วก็ สามสิบ แล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีไฟล์ข้อสอบเลยนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ข้างบนเลย ถ้าน้องที่กำลังดูไลฟ์นี้อยู่ในเพจ Facebook นะครับ ถ้าน้องที่กำลังดูอยู่ใน YouTube นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้ description ครับทุกคน ลิงก์ข้างล่างพี่แปะให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปลุยดีกว่าครับอ่ะฉะนั้นทุกคนครับไปดูข้อที่ ยี่สิบแปด วันนี้ เริ่มที่ข้อ ยี่สิบแปด เลย ยี่สิบแปด ว่าไงครับ ยี่สิบแปดเขาบอกว่าเขานิยามขึ้นมาครับว่า A star B พี่ขอเอาเรียกว่า star แล้วกันเนาะไอ้เครื่องหมายดอกจันเนี้ยนะครับ A star B นะครับก็คือ หนึ่ง บวกกับ A คูณกับ B นะครับสำหรับ A กับ B ที่เป็นจำนวนเต็มใดๆจงพิจารณาข้อความต่อไปนี้นะครับกอไก่เขาบอกว่า A star กับหนึ่ง star A เนี่ยย่อมเท่ากับ A star หนึ่ง แล้วก็ star กับ A สำหรับทุกจำนวนเต็ม A เลยโอเคไหมข้อขอไข่เขาบอกว่า A star B แล้วก็ไป star กับ C เนี่ยย่อมเท่ากับ A star B แล้วก็ star กับ C พูดง่ายๆคือมันมีสมบัติอะไรเนี่ยข้อขอไข่มันมีสมบัติเปลี่ยนกลุ่มโอเคปะต่อข้อไปข้อคอควายนะครับเขาบอกว่าหนึ่ง star กับสองแล้วไป star กับสามเสร็จแล้วไป star กับสี่เนี่ยจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะโอเคไหมครับแล้วก็ถามว่าข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องก็คืออีกอไก่ถึงคอควายเนี่ยอันไหนมันถูกต้องบ้างโอเคเนาะฉะนั้นทุกคนครับพี่จะมาเช็คข้อกอไก่กันก่อนโอเคไหมครับทีนี้เช็คข้อกอไก่ก่อนอื่นเลยนะครับพี่จะเช็คข้อกอไก่นะ แต่ก่อนที่พี่จะเช็คข้อกอไก่เนี่ยนะครับพี่จะลองนะครับให้ดูว่ามันมีสมบัติสลับที่กันหรือเปล่าโอเคปะก่อนที่เช็คกอไก่นะกอไก่เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าถ้าเราจับ A star B เนาะมันคืออะไรครับ A star B A star B คือหนึ่งบวกกับ A คูณ B จริงไหมฉะนั้นถ้าพี่ลองจับสลับที่กันอ่าพี่จับ B star A เนาะเป็นอะไรครับก็กลายเป็นหนึ่งบวกกับ B คูณ A ทุกคนครับแล้ว A คูณกับ B กับ B คูณ A เท่ากันปะเท่ากันนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่า e สองตัวเนี้ยเท่ากันแน่ๆเมื่อมันเท่ากันแน่ๆเราก็จะรู้ว่าอ๋อ e เจ้า star เนี่ยไอ้เครื่องหมาย star เนี่ยมันมีสมบัติการสลับที่อ่าได้ว่า star เนี่ยมีสมบัติสลับที่ครับทุกคนมีสมบัติสลับที่โอเคปะอ่าไอ้เจ้า star มีสมบัติสลับที่นั่นหมายความว่าถ้าน้องจะจับเอา A star B หรือ B star A เท่ากันหรือน้องจะจับสาม star สี่หรือสี่ star สามก็เท่ากันอยู่ดีฉะนั้นทุกคนครับในเมื่อพี่รู้ว่าไอ้เจ้า star เนี่ยมีสมบัติสลับที่พี่ก็พิจารณาตัวนี้เลยครับทุกคนพี่พิจารณาตัวนี้เนาะพี่จะดูเลยว่าอีสองตัวนี้มันเท่ากันจริงไหมโอเคไหมพี่เริ่มจากฝั่งซ้ายแล้วกันเนาะพี่เริ่มจาก A ไป star กับหนึ่ง star A เนาะในเมื่อพี่รู้ว่ามันมีสมบัติสลับที่งั้น e หนึ่ง star A พี่ก็สลับเป็น A star หนึ่งได้จริงปะงั้นพี่สลับกันเลยนะก็จะกลายเป็น A star กับในวงเล็บพี่ขอสลับกันเลยนะครับก็จะกลายเป็น A star กับหนึ่งได้จริงปะอ่าตรงนี้ไม่งงใช่ไหม ทีนี้มันมีสมบัติสลับที่งั้นพี่ก็มองอีเลขเนี้ยเป็นก้อนหนึ่งแล้วมองอีนี้อีกก้อนหนึ่งจริงไหมมันก็ต้องสลับกันได้เหมือนกันระหว่างอีกก้อนนี้สลับตรงนี้อีนี้ก็ต้องสลับไปตรง เป็นเป็นตรงหลังได้จริงไหมครับงั้นมันก็สลับกันได้อีกรอบหนึ่งงั้น A นะครับ star หนึ่ง ย่อมเท่ากับ อะไรครับ A A star หนึ่งก็ star กับ A จริงไหมสลับที่กันแสดงว่าอะไรทุกคนเห็นปะ A star กับหนึ่ง star A เท่ากับอะไรครับเท่ากับ A star หนึ่งแล้ว star กับ A ซึ่งเหมือนกับใน choice ปะนี่ทุกคน A star กับหนึ่ง star A นี่เท่ากับอะไรครับเท่ากับ A star หนึ่งแล้วก็ star กับ A ตรงนี้เห็นปะเท่ากันแล้วแสดงว่ากอไก่เป็นไงครับกอไก่ก็จริงแบบนี้ get ปะนะครับ get ปะงั้นกอไก่ก็จริงนะครับ เนาะกอไก่จริงไปแล้วนะครับอ่ะทีนี้ไปเช็คขอไข่ครับเช็คขอไข่ดูซิว่าเฮ้ยว่าจริงหรือเปล่าพี่ขอเช็คขอไข่ข้างล่างแล้วกันเนาะครับ ขอไข่ว่าไงขอไข่เขาบอกว่า A star กับ B star C เท่ากับ A star B แล้วก็ star กับ C หรือเปล่าพูดง่ายๆคือมีสมบัติเปลี่ยนกลุ่มหรือเปล่าแค่นั้นเองเราไล่ได้ทุกคนครับพี่ขอเช็คสองฝั่งไปพร้อมๆกันเลยอ่ะขอไข่เราจะแสดงว่านะครับหรือเราจะพิสูจน์ว่าเฮ้ย A นะครับ star กับ B star C เนาะมันเท่ากับ A star B แล้วก็ไป star กับ C หรือเปล่าโอเคป่ะอ่ะพี่ไล่ทำนะครับ พี่ทำในวงเล็บก่อนนะฝั่งซ้ายนะครับ B star C มันก็คือหนึ่งบวกกับ B คูณ C จริงไหมอ่าฝั่งนี้เนาะต่อไปฝั่งขวาครับ A star B คือหนึ่งบวกกับ A คูณ B นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไป star กับ C อีกรอบหนึ่งโอเคปะต่อไปอ่ะพี่ขยายนิดนึงเนาะต่อไปทุกคนมองอีกก้อนนี้เป็นก้อนหนึ่งแล้วมองอีนี้ก็อีกเป็นก้อนหนึ่ง star กันเนาะ star กันนั่นมันก็คือหนึ่งบวกกับ A คูณกับอีกก้อนหลังคือหนึ่งบวกกับ B คูณ C จริงปะ อีซี่ขวามันก็คือหนึ่งบวกอะไรครับหนึ่งบวกกับหนึ่งบวกกับ เอ บี แล้วก็ไปคูณกับ C จริงไหมครับอ่ะงั้นพี่ขอเอา A คูณแจกเข้าไปนะครับก็จะกลายเป็นหนึ่งบวกกับ A บวกกับ เอ บี ซี เท่ากับหนึ่งบวกกับอีตรงนี้เอา C คูณแจกเข้าไปเลยก็จะกลายเป็นหนึ่งบวกกับ C แล้วก็บวกกับ เอ บี ซี ทุกคนครับฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเท่ากันไหมคำตอบคือไม่เท่าเห็นไหมอีนี่มีบวก A อีนี่บวก C งั้นข้อนี้ไม่เท่ากันในเมื่อไม่เท่ากันแสดงว่าขอไข่เป็นไงขอไข่ก็ไม่จริงดังนั้นทุกคนครับขอไข่ก็เลย ผิดเต็มๆ get ปะ get เนาะ get เนาะทุกคน เรียบร้อยจบไปสองข้อต่อไปไปเช็คคอควาย คอควายเขาบอกว่าอะไรครับคอควายหนึ่ง star กับสองแล้ว star กับสามแล้ว star กับสี่เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะอ่ะลองมาดิว่าค่ามันจะเป็นจำนวนเฉพาะจริงๆหรือเปล่านะครับค่อยๆทำทีละวงเล็บเนาะอ่ะพี่ก็เขียนวงเล็บแบบใหญ่ๆไปก่อนเนาะ อีนี้หนึ่ง star กับสองนะครับแล้วก็ไป star กับสามนะครับได้เท่าไหร่แล้วเดี๋ยว star กับสี่ อ่ะแน่นอนทำในวงเล็บก่อนนะครับ อันดับแรกหนึ่ง star กับสองมันคืออะไรครับหนึ่ง star กับสอง หนึ่ง star กับสองมันคือหนึ่งบวกกับหนึ่งคูณสองจริงปะอ่าแล้วเดี๋ยวไป star กับสามเนาะ แล้วก็ star สี่นะครับ ซึ่งทุกคนเราคิดในใจได้หนึ่งบวกกับหนึ่งคูณสอง หนึ่งคูณสองได้สอง สองบวกหนึ่งก็กลายเป็นสามแสดงว่านะครับในวงเล็บใหญ่เนี่ยจะเหลือเพียงแค่สาม star กับสามเนาะและเดี๋ยวไป star กับสี่โอเคปะตรงนี้ไม่งงเนาะสาม star สามคืออะไรครับสาม star สามก็คือหนึ่งบวกกับอะไรหนึ่งบวกกับสามคูณกับสามนั่นเองจริงปะ อ่า นะครับได้เท่าไหร่เนี่ยสาม สามเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบงั้นก็เหลือเป็นสิบ star กับสี่โอเคปะ สิบ star กับสี่ก็คือหนึ่งบวกกับอะไรครับหนึ่งบวกกับสิบคูณกับสี่นั่นเอง สิบคูณสี่ สี่สิบ สี่สิบบวกหนึ่งเป็นสี่สิบเอ็ดทุกคนครับและสี่สิบเอ็ดเป็นจำนวนเฉพาะไหมคำตอบคือเป็นจำนวนเฉพาะที่เนี่ยจำนวนเฉพาะแน่ๆจริงปะอ่าจำนวนเฉพาะคืออะไรคือจำนวนที่มีแค่หนึ่งกับตัวมันเองที่ไม่หารลงตัวจริงไหมครับมีแค่สองตัวที่เป็นตัวประกอบแสดงว่ามันเป็นจำนวนเฉพาะจริงๆด้วยคอควายนั่นหมายความว่าคอควายก็เลยจริงนะครับดังนั้นคอควายจริงนั่นหมายความว่ากอไก่และคอควายจริงส่วนขอไข่ผิดไปดูที่ตอบช้อยข้อไหนครับ กอและคอควายถูกแต่ขอไข่ผิดตอบช้อยข้อสองนั่นเองครับเรียบร้อย เนาะงั้นข้อนี้ตอบช้อยข้อสองเป็นไงไม่ยากใช่ไหมข้อแรกชิวๆใช่ไหมวันนี้นะครับถ้าใครมีตรงไหนที่ยังไม่ get หรือไม่เข้าใจนะครับทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างหรือจะทักแชทมาถามพี่ก็ได้เลยโอเคปะไม่งงนะอ่ะงั้นไปต่อข้อที่ยี่สิบเก้าครับ ยี่สิบเก้าว่าไงครับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเขาบอกว่า x กับ y นะครับเป็นจำนวนเต็มบวกย้ำนะครับว่าเป็นจำนวนเต็มบวกนะ เออจำนวนเต็มบวกเริ่มจากเลขอะไรครับเริ่มจากเลขหนึ่งนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปเนาะศูนย์ลบหนึ่งพวกนี้ไม่ใช่นะทุกคน โดยที่เงื่อนไขแรกครับเขาบอกว่า x บวก y บวก z คือสิบห้าเงื่อนไขต่อไปเงื่อนไขต่อไปว่าไงเงื่อนไขต่อไปก็คือ z บวกหนึ่งกำลัง x เนี่ยเท่ากับ y กำลัง สอง x อ่าเงื่อนไขที่สองเนาะและเงื่อนไขที่สามคืออะไรครับเงื่อนไขที่สามก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง กำลัง z เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กำลัง x แล้วก็ถามว่าข้อใดตอบแบบนี้ถูกต้องก็คือค่า x y z อันไหนมันน้อยสุดอันไหนมันมากสุดให้เราเรียงใหม่โอเคไหมครับอ่ะถ้าเป็นโจทย์ลักษณะแบบนี้ทุกคนเราเริ่มจากเงื่อนไขก่อนพี่เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะกันเนาะดูง่ายสุดดูนะอ่ะพี่เริ่มจากสีเหลืองนะครับเนื่องจากเนื่องจาก z นะครับบวกหนึ่งเนาะกำลัง x เนี่ยมันเท่ากับ y กำลัง สอง x พอมันเท่ากันแบบนี้ทุกคน พี่แอบเห็นเลขชี้กำลังเป็น x เห็นปะพี่ยกกำลังหนึ่งส่วน x สองข้างได้ปะคำตอบก็คือได้ได้แน่นอนแล้วหนึ่งส่วน x ก็ไม่ต้องมาระวังว่าตัวส่วนเป็นศูนย์หรือเปล่าเพราะอะไรครับเพราะเป็นจำนวนเต็มบวกโอเคปะพี่ยกกำลังหนึ่งส่วน x ทั้งสองข้างนะ พี่จัดการยกกำลังด้วยหนึ่งส่วน x ทุกคนครับสองข้างเลย หนึ่งส่วน x อีนี้ก็ยกกำลังด้วยหนึ่งส่วน x พอพี่ยกกำลังด้วยหนึ่งส่วน x อีนี้ตัดทิ้งปะ x ตัด x ทิ้งเนาะก็จะเหลือเป็น z บวกหนึ่งจริงปะเท่ากับอีนี้ x ตัด x ทิ้งไปเท่ากับ y กำลังสองอ่ะติดไว้ก่อนเป็นสมการที่หนึ่งก่อนครับ โอเคปะติดเป็นสมการที่หนึ่งก่อนเนาะอ่ะทีนี้เงื่อนไขต่อมาพี่ขอย้อนกลับไปที่ตัวนี้สังเกตไหมว่าพี่จะเริ่มจากตรงที่มีตัวแปรที่มันน้อยที่สุดก่อนอีนี่มันบวกกันเรียงสามตัวนี้มันยังทำอะไรยังไม่ได้จริงไหมครับอ่ะพี่จะเริ่มจากตรงที่มันเป็นเลขยกกำลังมันจะดูได้ง่ายกว่าโอเคปะนะครับงั้น step ข้อในการทำแบบนี้ถ้ามันเป็นบวกลบแบบนี้มันดูยากแน่ๆมันทำอะไรได้ไม่เยอะงั้นถ้าเป็นเงื่อนไขโจทย์ที่เป็นแบบนี้นะทุกคนเราต้องไปดูอีตรงที่เป็นสมการที่เป็นเลขยกกำลังมันจะทำอะไรได้ง่ายกว่าโอเคไหมงั้นดูเงื่อนไขอันล่างนะครับเงื่อนไขอันล่างครับอ่าเนื่องจากเนื่องจากนะครับ เนื่องจาก ศูนย์จุดหนึ่ง เนาะกำลัง z ครับเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลัง x ทุกคนครับพี่จะพยายามทำฐานให้เท่ากันนะอีนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง กำลัง z เหมือนเดิมนะครับส่วน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง พี่ก็มองเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ทั้งหมดกำลังสองเนาะแล้วทั้งหมดยกกำลัง x ก็ย่อมได้จริงปะโอเคเนาะงั้นนั่นหมายความว่า ศูนย์จุดหนึ่ง กำลัง z โอ้ยมีจามด้วย <laughs> เลียวมากคลิปเราเลียวมาก อ่ะโทษทีขออภัยทีครับ ศูนย์จุดหนึ่ง กำลังสองทั้งหมดกำลัง x ก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ยกกำลัง สอง x พอเป็นแบบนี้เกิดอะไรขึ้นครับโอ้โหเราเลียวจริงๆเราไลฟ์ติวคลิปติวกันมีจามด้วย <laughs> ขออภัยด้วยนะครับใครมาคิดถึงพี่วันนี้นะครับอ่ะทีนี้ทุกคนครับในเมื่อนะครับตรงตอนนี้นะครับตัวฐานเนี่ยมันเท่ากันแล้วจริงปะเออฐานมันเท่ากันคือ ศูนย์จุดหนึ่ง แสดงว่าเลขชี้กำลังมันต้องเป็นไงกันด้วยต้องเท่ากันงั้นเราก็จะได้ว่า z ครับเท่ากับ สอง เอ็กซ์ เป็นสมการที่สอง ทุกคน z เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ทุกคนครับแสดงว่าแสดงว่าอย่างที่พี่บอกนะ x y z เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกนะทุกคนครับย้ำเลยครับเป็นเต็มบวกเมื่อเป็นเต็มบวกปุ๊บมันก็เริ่มจากเลขหนึ่งจริงไหมสมมุติว่าถ้า x เป็นหนึ่ง z เป็นอะไร z เป็นสองถ้า x เป็นสอง z เป็นอะไรครับ z เป็นสี่ถ้า x เป็นสาม z เป็นอะไรเป็นหก x เป็นสี่ z เป็นแปดเฮ้ยมันเป็นเลขอะไรวะเลขคู่ ฉะนั้นเราก็รู้เลยว่าอ๋อ z เนี่ยมันต้องเป็นเลขคู่แน่ๆว่ะเฮ้ยอ่างั้นพี่จะได้เลยครับว่า z เนี่ยเป็นเลขคู่แน่ๆนะครับ เป็นเลขคู่แน่นอนโอเคปะนะครับ z เป็นเลขคู่แน่ๆนะครับเลขคู่คือ z มันมีคู่อะทุกคนมันไม่โดดเดี่ยวนะครับ <laughs> โอเคปะอ่ะทีนี้เงื่อนไขต่อไปก็คือ x บวก y บวก z เนาะแล้วก็เท่ากับสิบห้าอ่ะพี่แบ่งซีกมาแบ่งซีกขวาแล้วกันเนาะ เนื่องจาก x ครับบวก y บวก z เท่ากับสิบห้าซึ่งทุกตัวเนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกหมดเลยฉะนั้นทุกคนครับถ้าสมมุติว่าถ้า x เป็นหนึ่ง y เป็นหนึ่ง z ก็ต้องเป็นอะไร z เป็นสิบสามจริงปะ มันไม่มีทางที่ x กับ y เนี่ยจะต้องเป็นศูนย์ไม่มีทางแน่นอนมันต้องเริ่มจากเลขหนึ่งไงอันนี้พี่ก็คิดกรณีที่ x กับ y เนี่ยเป็นหนึ่งกับหนึ่งงั้น z ต้องเป็นมากสุดได้แค่สิบสามนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าอีตัว z ของเราเนี่ยพี่พี่นาที่ z นะครับ z ของเราเนี่ยมันต้องไม่เกินสิบสามจริงไหมมันเป็นสิบสี่ได้ไหมถ้าไอ้นี่เป็นสิบสี่ ex หรือไม่ก็ y มันต้องเป็นศูนย์ตัวหนึ่งดิซึ่งมันเป็นไปไม่ได้จริงไหมครับเพราะ x y z เป็นจำนวนเต็มบวกเริ่มจากเลขหนึ่งงั้น z ของเราเนี่ยมันต้องน้อยกว่าเท่ากับสิบสาม นั่นหมายความว่าเมื่อรวมกับ e z เป็นเลขคู่ เกิดอะไรขึ้นครับเราก็จะรู้ว่านะครับ z ของเราเนี่ยอาจจะเป็น สอง เป็น สี่ เป็น หก เป็น แปด เป็น เก้า จริงไหมเอ้ยไม่ใช่เก้าดิ เก้า <laughs> ไม่ใช่เลขคู่เนาะสิบ แล้วก็ สิบสองเนาะเพราะ z ต้องเป็นเลขคู่โอเคไหมครับพอ z เป็น สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง แล้วนั่นหมายความว่า z บวกหนึ่งเป็นอะไรจากสมการที่หนึ่ง พี่เติมบวกหนึ่งไปนะก็ z บวกหนึ่งก็จะกลายเป็นสามเป็นห้าเป็น เจ็ดเป็นเก้าเป็นสิบเอ็ดเป็นสิบสามและทุกคนครับพี่ขอตีกรอบ e z บวกหนึ่งเลยพิจารณากับ e สมการที่หนึ่งทุกคนครับพี่ขอไฮไลท์สีชัดๆเลยสมการที่หนึ่งตรงนี้ ทุกคนกับ e z บวกหนึ่งคือตรงนี้ ทุกคนครับ e สมการที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า z บวกหนึ่งเนี่ยต้องเป็น y กำลังสอง ซึ่งในเมื่อ x y z เป็นจำนวนเต็มงั้นตัวที่ยกกำลังสองเนี่ยก็ต้องเป็นเลขที่มันเขาเรียกว่าอะไรเป็นเลขพวกหนึ่งกำลังสอง สองกำลังสอง สามกำลังสองและสี่กำลังสองจริงปะจริงไหมงั้น z บวกหนึ่งอาจจะเป็นหนึ่งอาจจะเป็นสองกำลังสองเป็นสี่อาจจะเป็นสามกำลังสองเป็นเก้าอาจจะเป็นสี่กำลังสองเป็นสิบหกจริงปะแล้วแอบดูซิว่า z บวกหนึ่งมันมีตัวไหนเนาะที่มันน่าจะเป็นกำลังสองได้คำตอบชัดเจนคือ z บวกหนึ่งเท่ากับเก้าครับ จริงปะเพราะเก้าเกิดจากสามกำลังสองงั้นตอนนี้จากอีตรงนี้พี่ให้ไลท์สีฟ้าเนี่ยเราจะได้แล้วว่า z บวกหนึ่งครับ เท่ากับเก้านั่นหมายความว่า z เป็นอะไร z เป็นแปดมาตัวหนึ่งโอเคปะ z เป็นแปดมาตัวหนึ่งพอ z เป็นแปดปุ๊บได้ y ด้วยไหมรู้ด้วยนะครับว่าเพราะว่าอะไรครับเพราะ z บวกหนึ่งเท่ากับ เก้าอีตรงนี้ต้องเป็นสามกำลังสองแน่นอนงั้น y ต้องเป็นสาม ได้มาสองตัวทุกคนน่าได้ x แล้วปะจบแล้วปะได้ x แล้วเนาะเออได้ z กับ y แล้วจบแล้ว อ่ะเนื่องจากตรงนี้ก็ได้ทุกคนจะหา x หาง่ายๆตรงนี้เลยก็ได้หรือจะหาจากสมการที่ที่ที่ตรงนี้เลยก็ได้นะเออเราก็น่าจะรู้แล้วล่ะว่า x คืออะไรจริงไหมครับอ่ะดังนั้นเราก็จะได้จะได้ z เท่ากับแปดเนาะแปดเท่ากับ สอง เอ็กซ์ แสดงว่า x เดียวตอบสี่ครับเรียบร้อย ทุกคนตอนนี้พี่ได้ x ได้ y ได้ z มาแล้วขอไฮไลท์นิดนึงเนาะได้ z ได้ y ได้ x มาแล้วทุกคนลองเรียงลำดับดิอันไหนน้อยสุด y น้อยสุดจริงปะก็จะกลายเป็น y น้อยสุดแล้วลองมาก็ x ลองมาก็ z มากสุดจบครับ งั้นข้อนี้ y น้อยกว่า x น้อยกว่า z ตอบช้อยข้อไหนตอบช้อยข้อสองเรียบร้อยเก็ตปะแบบนี้เนาะงั้นจำไว้ว่าถ้าเป็นทริคในการทำสมการแบบนี้ให้น้องพยายามเริ่มจากสมการที่เป็นเลขยกกำลังอ่ะมันจะมันจะทำอะไรได้เยอะกว่าแบบนี้โอเคปะเก็ตเนาะเก็ตเนาะอ่ะฉะนั้นไปดูข้อสุดท้ายของวันนี้ครับข้อที่สามสิบ สามสิบไปดูเลย สามสิบ เป็นเรขาคณิตวิเคราะห์อ่าแต่ไม่ใช่พัดพาดตัดกรวย เป็นเรขาคณิตวิเคราะห์ล้วนๆนะครับ สามสิบ ว่าอย่างไง สามสิบ เขาบอกว่ากำหนดให้เส้นตรง L นะครับผ่านจุด A สองศูนย์ กับจุด B ลบสี่แปด สมการ L นะเส้นตรง L ผ่านจุด A สองศูนย์ แล้วก็จุด B ครับคือลบสี่แปด และให้เส้นตรง M อีกเส้นหนึ่งเส้นตรง M เนี่ยผ่านจุด B และจุด C คือลบ A กับศูนย์เมื่อ A เนี่ยมากกว่าศูนย์นะเออ A มากกว่าศูนย์นะครับทีนี้เขาบอกว่าถ้าระยะทางระหว่างจุด C กับเส้นตรง L นะครับเป็นอะไรครับเป็น สี่สิบแปด ส่วน ห้า หน่วยอ่าถ้าระยะทางระหว่างจุด C กับเส้นตรง L เท่ากับ สี่สิบแปด ส่วน ห้า หน่วย แล้วเขาต้องการอยากจะรู้ว่าแล้วระยะทางระหว่างจุดกำเนิดคือ ศูนย์ ศูนย์ กับเส้นตรง M เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่าทุกคนครับโจทย์ข้อนี้ต้องการอยากรู้ระยะทางระหว่างจุดกับเส้นตรง ทุกคนระยะทางระหว่างจุดกับเส้นตรงสูตรว่ายังไงนะจำได้ปะ จำได้ไหมอ่ะจำไม่ได้พี่ทวนให้ <laughs> ทวนให้แน่นอนครับ ทุกคนระยะนะครับทางระหว่างนะครับระหว่างจุดสมมติพี่สมมุติเป็น x หนึ่ง y หนึ่ง แล้วกันเนาะเออสมมติเป็น x หนึ่ง y หนึ่ง และทางระหว่างจุด x หนึ่ง y หนึ่ง กับเส้นตรงนะครับ กับเส้นตรง ซึ่งเส้นตรงเนี่ยเขานิยมเขียนให้อยู่ในรูปทั่วไปจริงไหมครับก็คือเส้นตรง ax บวก by บวก c เนาะเท่ากับศูนย์คือนะครับระยะทางระหว่างจุดกับเส้นคืออะไรครับ เขาใช้สัญลักษณ์เป็นตัว d เนาะเออตัว d คือ distance นะครับก็คือ f ของ ax หนึ่งบวกกับ by หนึ่งแล้วก็บวกกับ c ถอด f นะครับแล้วก็ส่วนด้วย a กำลังสองบวกกับ b กำลังสองติด square root อันนี้คือสูตรระยะทางระหว่างจุดกับเส้น คือพูดง่ายๆน้องต้องจัดเส้นตรงให้อยู่ในรูปนี้ขวามือเป็นศูนย์แล้วน้องก็เอา ex หนึ่งกับ y หนึ่งเนี่ยไปแทนตรงไหนครับไปแทนที่พิกัด x นี่ x แทน x หนึ่งแทน x แล้วก็ y หนึ่งแทน y จบแล้วก็ถอด absolute ออกมาแล้วหารด้วยขนาดของสัมประสิทธิ์หน้า x กับสัมประสิทธิ์หน้า y กำลังสองบวกกันโอเคปะเนาะแต่เผอิญว่าตอนนี้โจทย์ต้องการอยากจะรู้ระยะทางระหว่างจุดกำเนิดศูนย์ศูนย์กับเส้นตรง m ใช่ไหมแต่เราไม่รู้เส้นตรง m หน้าตาเป็นไง จริงไหมเออแล้วความรู้ที่ต้องใช้ในการทำข้อนี้ก็คือน้องต้องหาสูตรสมการเส้นตรงได้ สูตรสมการเส้นตรงว่าไงนะสมการเส้นตรง สมการเส้นตรงสูตรคือ y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ m คูณกับ x ลบ x หนึ่ง ทุกคน x หนึ่ง y หนึ่ง คืออะไร x หนึ่ง y หนึ่ง คือจุดที่เส้นตรงนั้นผ่านและ m คือความชันแสดงว่าการที่เราจะรู้ว่าเส้นตรงเส้นนี้มีสมการหน้าตาเป็นไงต้องรู้สองอย่างคือหนึ่งจุดที่มันผ่านและสองต้องรู้ความชันโอเคไหมครับอ่ะงั้นเราไล่จากเงื่อนไขจะไปหาเส้นตรง m ให้ได้เป้าหมายของเราพอได้เส้นตรง m ปุ๊บจะได้ไปหาระยะทางระหว่างจุดศูนย์ศูนย์กับเส้นตรง m โอเคไหมครับอ่ะเริ่มจากเส้นตรง L ก่อนเริ่มจากเงื่อนไขแรก เงื่อนไขแรกเขาบอกว่าเส้นตรง L เนี่ยผ่านจุด A สอง ศูนย์ และ B ลบสี่ แปด ซึ่งเราสามารถหาเส้นตรง L ได้แน่ๆทุกคนอ่ะทุกคนเนื่องจากนะครับเนื่องจากพี่เริ่มจากเงื่อนไขแรกเนาะเส้นตรง L พี่เขียนเป็น L แล้วกันเนาะจาก L นะครับ ผ่านจุดนะครับสอง ศูนย์และจุด B ก็คือลบสี่ แปดขอไม่เขียน A กับ B แล้วกันเนาะพอเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บพี่หาความชันก่อนโอเคปะการจะหาเส้นตรง L ต้องรู้ความชันกับจุดที่มันผ่านสองอันสองอันนะทุกคน อ่ะหาความชันของ L ก่อนอ่ะพี่หาความชันของ เอ็ม แอล ก็คือ delta y ส่วน delta x เนาะพี่ก็จะแปดลบศูนย์ครับส่วนด้วยลบสี่ลบสองเนาะเป็นเท่าไหร่เนี่ยเป็นแปดส่วนลบหก ทอนมาอย่างต่ำสักนิดนึงครับก็ลบสี่ส่วนสามเรียบร้อยรู้ความชัน L แล้วและรู้จุดที่มันผ่านไหมรู้มันผ่านสองจุดทุกคนซึ่งถ้ามันผ่านสองจุดเนี่ย ex หนึ่งกับ y หนึ่งน้องจะเลือกจุดไหนก็ได้นะคำตอบเท่ากันนะจะเลือกไปแทนที่ที่ที่สูตรเส้นตรงเส้นนี้สูตรไหนไอ้จุดไหนก็ได้ค่าเท่ากันนะครับงั้นพี่ขอเลือกเลขน้อยๆดีกว่าเนาะเลือกสองศูนย์ดีกว่าเนาะ นะครับถ้าอย่างนั้นพี่ก็จะได้เส้นตรง L คือนะครับเส้นตรง L เส้นตรง L นะครับคือก็ y ลบ y หนึ่งเนาะพี่เอา y ลบศูนย์นะครับเท่ากับ m คือลบสี่ส่วนสามคูณกับ x ลบ x หนึ่ง x หนึ่งในที่นี้คือสองแล้วกันอ่าแล้วพี่ก็ย้ายสามขึ้นไปคูณนะครับอย่าลืมนะเราต้องจัดรูปให้ขวามือเป็นศูนย์นะครับพี่ย้ายสามขึ้นไปคูณกับ y ก็กลายเป็น สามวาย เอาลบสี่คูณเจ็ดเข้าไปครับเป็นลบ สี่เอ็กซ์ ลบสี่คูณลบสองก็เป็นบวกแปดแล้วพี่ย้าย สี่เอ็กซ์ ไปเนาะก็กลายเป็น สี่เอ็กซ์ บวก สามวาย ครับแล้วก็ลบแปดเท่ากับศูนย์อีเนี่ยคือเส้นตรง L ได้มาแล้วทุกคนตึดึง ได้เส้นตรง L มาแล้วเส้นตรง L พี่ไฮไลท์สีอะไรวะสีชมพูเรียบร้อย ทุกคนได้เส้นตรง L มาแล้ว ทีนี้ทุกคนครับเราต้องรู้เส้นตรง M ให้ได้ทีนี้เงื่อนไขสีฟ้าเห็นปะเส้นตรง M ผ่านจุด B จุด B รู้ไหมจุด B คือจุดนี้และจุด C คือลบ A ศูนย์ซึ่งเราไม่รู้ว่า A คืออะไรแต่รู้แค่ว่า A มันมากกว่าศูนย์ซึ่งอีกเงื่อนไขต่อมาพูดซึ่งเยอะจังวะ <laughs> ซึ่งซึ่งอีกแล้วเงื่อนไขต่อมานะครับคือเงื่อนไขสีม่วงนะครับดูดิระยะทางระหว่างจุด C จุด C นะครับก็คือลบ A ศูนย์เนาะกับเส้นตรง L คือ สี่สิบแปดส่วนห้าซึ่งเส้นตรง L เรารู้แล้วไงจริงไหมงั้นจุด C เราเราจะไปหาจากอีสมการไอ้อีเงื่อนไขเอ็นนี้นั่นแหละจริงไหมโดยใช้สูตรเส้นตรง ไอ้ระยะทางระหว่างเส้นตรงกับจุดจริงไหมเพราะนี่ไงเขาบอกว่าระยะทางระหว่างจุดกับเส้นตรง L คือ สี่สิบแปดส่วนห้าอ่ะจบเลยใส่ต่อทุกคนครับ ใส่ต่อเลยพี่มาเขียนที่ขวาแล้วกันเนาะ เนื่องจากเนื่องจากนี้ตีกรอบบังกันไว้ เนื่องจากทุกคนครับ เนื่องจากระยะทางนะครับระยะทาง ระยะระหว่างนะครับ ระหว่างจุด C กับเส้นตรง L เนาะอ่ะกับเส้นตรง L เท่ากับระยะทางคืออะไรนะ สี่สิบแปดส่วนห้าซึ่งสูตรระหว่างจุดกับเส้นก็นี่ไงจริงปะใส่เลยครับ ใส่เลยเนาะงั้นระยะทางระหว่างจุด C กับเส้นตรง L ก็คือจุด C ไปแล้วจุด C จุด C เป็นลบ A ศูนย์นะงั้นใส่เลยครับก็จะกลายเป็น F เนาะ F ของ เอ เอ ในที่นี้คือสี่เนาะสี่คูณกับ x x ก็คือลบ a จริงไหมครับอ่าใส่ไปลบ a แล้วคูณแล้วบวกกันเนาะบวกกับสามคูณ y y คือศูนย์นะ y หนึ่ง จริงไหมนี่ไงพิกัดเป็นศูนย์โอเคไหมใส่เป็นศูนย์นะแล้วก็ลบแปดสอด f ส่วนด้วยอะไรครับส่วนด้วยสี่กำลังสองบวกกับลบสามไม่ใช่ลบดิบวกเนาะสามกำลังสองนะครับติดรูทเท่ากับสี่สิบแปดส่วนห้าโอเคปะอ่ะค่อยๆคิดในแอปจะกลายเป็นลบ สี่ เอ แล้วก็เท่าไหร่เนี่ย ลบแปดอ่าส่วนด้วยอันนี้เป็นห้าแล้วกันเนาะพี่ขอคิดในใจไปเลยเนาะสี่กำลังสอง สิบหกบวกกับสามกำลังสอง เก้า สิบหกบวกเก้า ยี่สิบห้าทะลุมาได้ห้า เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับสี่สิบแปดส่วนห้าทีนี้ทุกคนครับพี่เอาห้าตัดห้าไปก่อนเนาะห้าคูณตลอด ก็จะเหลือแอปตัวนี้ ทุกคนครับซึ่งแอปตัวนี้เราสามารถถอดได้ทันทีเพราะอะไรน้องดูให้ดีนะในเมื่อเขาบอกว่า a เนี่ยมากกว่าศูนย์น้องดูให้ดี a มากกว่าศูนย์งั้นนี่ a เป็นบวก a เป็นบวกไม่ว่า a จะเป็นเลขอะไรก็ช่างพอคูณกับลบสี่ติดลบแล้วพอลบกับแปดก็ติดลบแน่ๆงั้นอีในแอปเนี่ยติดลบถ้าในแอปสรุปติดลบปลดออกมาต้องได้ตัวติดลบเมื่อปลดมาได้ตัวติดลบก็จะกลายเป็นลบสี่แล้วก็ลบกับ ลบ สี่ เอ เนาะแล้วลบแปดเท่ากับสี่สิบแปดส่วนห้างงปะนิยาม absolute โอเคปะเอาลบคูณแจกครับเป็น สี่ เอ บวกแปดเท่ากับสี่สิบแปดเนาะไม่มีห้าแล้วทุกคนเออไม่มีห้าเพราะว่าเราตัดห้าทิ้งไปเนาะ แล้วคิดหาค่า a ออกมาเดี๋ยว a จะได้สิบครับทุกคนได้มาแล้ว พอ a เป็นสิบตอนนี้เราก็จะรู้แล้วว่า m มันผ่านจุดอะไรบ้าง m มันผ่านจุด b และผ่านจุดลบสิบ ศูนย์อ่าเราก็จะได้ว่านะครับจะได้จะได้ m นะครับผ่านจุด b จะได้ m เนาะเส้นตรง m เส้นตรง m นะครับผ่านจุด b คืออะไรครับ b คือลบสี่กับแปดเนาะผ่านจุดลบสี่กับแปดนะครับ b จริงไหมนี่ไง b คือลบสี่กับแปด นี่นี่นี่จริงไหมแล้วก็ c คือ a เป็นลบสิบไงก็กลายเป็นลบสิบกับศูนย์นะครับ และ ลบสิบกับศูนย์แล้วน้องก็ไปแก้หาอีกเส้นตรง m ให้ได้เดี๋ยวจะได้คำตอบแล้วครับ อ่ะหาความชันของเส้นตรง m ก่อนแล้วกันโอเคไหมครับ อ่ะความชันของเส้นตรง m พี่เขียนแบบนี้แล้วกันเนาะเออนะครับก็จะกลายเป็นศูนย์ลบกับแปดเดลต้า y ส่วนเดลต้า x ก็คือลบสิบลบกับลบสี่ก็กลายเป็นบวกสี่ก็จะกลายเป็นลบแปดส่วนด้วยเท่าไหร่เนี่ยลบหกทำเองต่ำก็คือสี่ส่วนสามโอเคปะงั้นเราจะได้สมการเส้นตรง m ละสมการนะครับเส้นตรง m เส้นตรง M คือ ใส่เลยครับ y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ m คูณ x ลบ x หนึ่ง ซึ่ง x หนึ่ง y หนึ่ง จะใช้จุดไหนก็ได้นะ จุดนี้หรือจุดนี้ก็ได้ เลือกมาสักจุดหนึ่งค่าเท่ากันนะครับ ก็จะกลายเป็นพี่เลือกจุดลบสิบ ศูนย์แล้วกันเนาะ มีเลขศูนย์ที่เกียจคิดเลขครับ ก็เป็น y ลบศูนย์เท่ากับ สี่ส่วนสามนะครับ คูณกับ x ลบลบสิบใช่ไหมก็กลายเป็น x บวกสิบ อ่ะ แล้วน้องก็จัดรูปแล้วนะ ย้ายข้างย้ายสามขึ้นไปคูณนะครับ ฝากจัดรูปนะครับ ไม่ยากแล้วนะ จัดรูปแล้วย้ายให้ขวามือเป็นศูนย์จะกลายเป็น สี่ เอ็กซ์ นะครับ ลบ สาม วาย แล้วก็บวก สี่สิบ เท่ากับศูนย์ครับ อีเนี้ยคือสมการเส้นตรง m โอเคปะ m พี่ไฮไลท์สีอะไรวะ สีฟ้าเนาะ อ่ะ นะครับ ได้เส้นตรง m มาแววตรงนี้ ได้มาแวว ได้มาแวว สีฟ้าไฮไลท์ไว้ตึดึง โอเคปะ ทีนี้ทุกคนสิ่งที่โจทย์ต้องการอยากจะรู้คือระยะทางระหว่างอะไรครับ จุดกำเนิด ศูนย์ ศูนย์ กับเส้นตรง M จบแล้วทุกคน อ่ะ เอามาเปลี่ยนเป็นซีขวาแล้วกันเนาะ นะ พื้นที่จะใช้เยอะนิดนึงนะครับ <laughs> นะครับ อ่ะ แบ่งนี้แล้วกัน เนาะ สิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับ คือระยะทางระหว่างจุดกำเนิด ดังนั้นทุกคนครับ ระยะทางนะครับ ระยะทางระหว่าง จุด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ กับเส้นตรง M อ่า กับเส้นตรง M คือ ใส่เลยครับ เส้นตรง M คือนี่เนาะ สี่คูณกับ ศูนย์ จริงไหมอ่า ก็จ่ายเลยครับ f ของ สี่คูณศูนย์ แล้วก็บวก เอ้ย ไม่ใช่บวกลบเนาะ ลบกับ สามคูณศูนย์ จุดกำเนิดคือ ศูนย์ ศูนย์ ไง งั้น x หนึ่งกับ y หนึ่ง คือ ศูนย์กับ ศูนย์ นะ แล้วก็บวกกับ สี่สิบ ทุกคน ส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วย สี่กำลังสอง บวกกับลบ สามกำลังสอง ถอด square root อ่ะ คิดเลขหน่อยครับ เป็นเท่าไหร่เนี่ยข้างบน ข้างบนเป็น f สี่สิบ ตัวเดียวใช่ไหมครับ ข้างล่างเป็น ห้า จริงไหม f สี่สิบ ก็ สี่สิบ เป็น สี่สิบ ส่วน ห้า คำตอบก็คือ แปด นั่นเองเรียบร้อยทุกคน ข้อนี้ตอบ แปด ครับ โอเคปะงั้นเราไปดู choice ที่ตอบ choice ข้อไหน แปด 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 หน่วยก็ตอบ choice ข้อสอง เฮ้ย สองเรียงข้อเลยวะ <laughs> สาม ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ตอบ choice ข้อสองเรียงข้อเลยวะ โอเคปะตอบ แปด นะครับ ได้เนาะได้เนาะนะครับ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันสิ่งดีให้กับเพื่อนๆและคนที่น้องรักด้วยนะครับ ถ้าน้องมีตรงไหนที่สงสัยทิ้งคอมเมนต์ไว้หรือทักแชทมาถามพี่ก็ได้ และเมื่อน้องดูพี่เฉลยเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมไปลองฝึกทำให้ตัวเองด้วย โอเคไหมนะครับ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันวันจันทร์ เราจะมาลุยข้อ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง แล้วก็ สามสิบสาม กัน วันนี้ bye bye ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ